จากอิสตันบูล โอ้ ไม่ใช่ รีแซใช่ไหม <laughs> รีแซ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากรีแซ วันนี้บ่ต้องเฮ็ดอีหยัง หิมะตกเบิดมื้อ มีหิมะตกเบิดมื้อ มึงดู นี่มื้อคืนเด้นี่ <laughs> เด็กสาวนี่ อย่าวัด <laughs> โอ้ พุ้นนะ ตอนนี้ก็กำลังตกอยู่ อาจจะ จ้ะ ป๊าด ย่างลงไปหนาประมาณ 10 เซน ใช่ไหม Canım? Çok. โอ้ Canım ถ้าเกิด Üç gün, 4 gün new araba yok.
Kar.
Evet.
Yok ya.
Evet.
Tamam, olsun.
Üç gün.
Olsun. Zaten kar yok. Ben bırak. Anladın?
เออ โอ้ Makarna yok. <laughs> ผักคะน้า ผักคะน้าเขาเจ้า พี่น้อง พุ้นนะ เฮีย <laughs> ผักคะน้าอยู่หม่องนี้มันเป็นผักคะน้าเบิดเด้ หิมะท่วมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เออ อย่าเด้อ เกิดมา <laughs> บ่เคยเห็นก็ได้เห็น นี่ละ มีผัวต่างประเทศมันก็ดีอย่างหนึ่ง ได้เห็นหิมะ <laughs> ตายเบิดชาติ นี่นะ เต็มไปเบิดเลย ขาวไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นต้นไม้เด้นี่นะ เห็นบ่ เกาะอยู่นำต้นไม้ เต็มเลย พุ้นนะ โอ้ย เงือดหลาย พุ้นนะ ประตูบ้าน Canım <laughs> ประตูบ้านก็จับเต็มเบิดเลยพุ้นนะ พุ้นนะ เออ <laughs> เออ พุ้นนะ ขอน้ำเฮลูบอยเนี่ยมาใส่น้ำแข็งใส <laughs> พุ้นนะ ขาวไปเบิดเลยพี่น้อง พุ้นนะ Oh my God พุ้นนะ หนาขึ้นมาสูงแล้ว นี่ยังตกอยู่เด้เนี่ยพุ้นนะ หิมะพุ้นนะ สามีย่างไป หิมะยังตกอยู่ <laughs> Ben ฮะ Kim? Sen de.
Tamam, bitti mi?